เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นา เลาะท่งเลาะท่าคือเก่าแหละ ก็คลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง คือเก่า เล่าสู่กันฟัง ช่วงนี้ก็กำลังเนาะ ข้าวก็กำลังกลมพี่น้อง เห็นบ่ ข้าวก็กลมแล้วเนี่ย ใครที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงในช่วงนี้ก็ถามว่าใส่ได้หรือยัง ก็ถ้าจะให้ดีก็ให้รอวันที่ 10 ก่อนก็ได้พี่น้อง รอวันที่ 10 ก่อนก็ได้ วันที่ 10 ก็ยังไม่สาย เพราะว่าการใส่ปุ๋ยข้าวนี่มัน เขาเรียกว่า คือมันต้องรอช่วงเวลาพี่น้อง รอช่วงเวลา รอจังหวะ รอทั้งเรื่องของไอ้แสงอาทิตย์ รอทั้งเรื่องของไอ้ค่าเฉลี่ยของการถอดรวงนะเนาะ เพื่อให้ข้าวนี่มันได้กินปุ๋ย ได้มีประสิทธิภาพ ได้มีประสิทธิผลเต็มที่เต็มร้อย ให้มันคุ้มกับไอ้เงินที่เราลงทุนไปในการซื้อค่าปงค่าปุ๋ยอะไรต่างๆ ก็เนาะ ก็เหมือนเดิมอะไรพี่น้อง เหมือนเดิม คลิปนี้ก็ได้มาเล่าสู่กันฟัง บวกกับตอบคำถาม FC ด้วย เรื่องใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วเนี่ย ทำไมข้าวไม่เขียว ทำไมข้าวไม่งาม คือแนวทางกับผมก็พูดไปอีกแล้วแหละ พูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่า ปุ๋ยแต่ละตัว ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ย มันมีผลพี่น้อง มันมีผลกับต้นข้าวเด้ โดยเฉพาะไอ้ใครที่ใส่ไอ้ตัวท้ายเยอะๆ โดยเฉพาะโพแทสเซียมเนี่ย ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าเป็นสูตรไอ้ 15 5 25 แบบเนี้ย เวลาเฮาใส่ไปนี่ ข้าวมันจะไม่ค่อยเขียวเด้พี่น้อง มันสิบ่ค่อยเขียว มันจะทรงๆ เดิมนะพี่น้อง แล้วก็อีกอันนึงก็สูตรปุ๋ย ไอ้สูตรไอ้ 21 4 21 อะไรพวกเนี้ย คือตัวหน้ากับตัวท้ายเสมอกันแบบเนี้ย คือปุ๋ยนี่มันเวลาเราใส่ไปนี่ คือมันจะดูคล้ายๆ ว่าข้าวนี่ไม่เขียว ดูคล้ายๆ ว่าข้าวเนี่ยจะเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยหลายคนก็กังวลว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ ข้าวมันจะได้กินไหม มันเป็นปุ๋ยปลอมหรือเปล่า ใส่ไปแล้วข้าวคือบ่เขียว ข้าวคือบ่งาม คือความเข้าใจของชาวนาเราเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมองว่าข้าวที่เขียวคือข้าวที่สวย ส่วนข้าวที่ใบไม่ได้เขียวมาก อย่างเช่นแบบเนี้ย ใบกลางๆ ใบตั้งแบบเนี้ย เราจะมองว่า โอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไม่พอ คือความเข้าใจของชาวนาเราจะเป็นแบบนี้พี่น้อง คือว่าง่ายๆ คือข้าวที่สวยจะต้องเขียว แต่ในความจริงคือมัน มันไม่เสมอไปพี่น้อง มันบ่เสมอไป คืออย่างคนนี่แหละ เปรียบเทียบกับคนก็ถามว่าคนอ้วนเนี่ย คนอ้วนนี่สุขภาพดีไหม อ้วนท้วนสมบูรณ์นี่สุขภาพดีไหม ตรงกันข้ามกับคนที่ <coughs> ร่างกายหุ่นธรรมดา ไม่อ้วนไม่ผอม หุ่นพอดีพอดีเนี่ย ถามว่าสุขภาพดีบ่ ข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ข้าวก็คือกันนี่แหละ คือคนไหนที่ ต้นข้าวต้นไหนที่มันแบบเขียวๆ ใบเฟื้อๆ นี่ ก็เปรียบเสมือนคนอ้วนนี่แหละพี่น้อง ใบเขียวใบเฟื้อก็โรคราก็เข้ามาเยอะ คนอ้วนก็คือกันน่ะ ทั้งเบาหวานทั้งความดันเข้ามา เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ต้นข้าวมันก็ยังเหลืองอยู่คือเก่าอยู่เนี่ย บางคนก็จะใส่ซ้ำอีก คือไม่ต้องไปใส่ซ้ำดอกพี่น้อง ไม่ต้องไปใส่ซ้ำหรอก คลิปเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าปุ๋ยปฏิปักษ์เนี่ย ผมเคยลงไปให้พี่น้องดูแล้วแหละ ไอ้ตัวหน้ากับตัวท้ายเท่าๆ กันเนี่ย อย่างสมมุติใส่สูตร 20 8 20 แบบเนี้ย เวลาเราใส่สูตรนี้ไปเนี่ยพี่น้อง ข้าวนี่ข้าวมันจะไม่ค่อยเขียวนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าไอ้โพแทสเซียมกับไนโตรเจนเนี่ย คือเรโชมันเท่ากัน คือกันกับไอ้ สมมุติว่าคนเราเนี่ย สมมุติว่าคนเฮาเนี่ย กินน้ำกับกินข้าวอะ เท่าๆ กันน่ะ ถามว่าผลออกมามันสิเป็นแนวใด มันก็อิ่มทั้งสองอย่าง พออิ่มทั้งสองอย่างมันก็สมดุล แต่ถ้ากินข้าวเยอะแบบเนี้ย ถ้ากินข้าวเยอะแบบเนี้ย ผลมันสิเป็นแนวใด กินข้าวเยอะกินน้ำน้อยแบบเนี้ย มันก็เกิดการกระหายน้ำแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยก็คือกันพี่น้อง อันไหนที่มันแบบเท่าๆ กันนะ อันไหนที่มันแบบเสมอๆ กันนะ คือความแตกต่างหรือว่าผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย มันจึงไม่มีความแตกต่างอะไรมากมายพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้ว โดยเฉพาะไอ้หน้าต่ำท้ายสูง อย่างเช่น 20 5 25 หรือว่า 15 5 25 อะไรพวกเนี้ย คือข้าวเนี่ย มันจะไม่ค่อยเขียว มันถูกแล้วเป็นธรรมชาติของมันพี่น้อง เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันมีส่วนในการบำรุงหรือว่าช่วยในเรื่องของผนังเซลล์พี่น้อง ผนังเซลล์ที่แข็ง แล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ข้าวนาแปลงไหนเนี่ย ที่ใบมันเฟื้อยๆ ยาวๆ เขียวๆ เนี่ย แล้วพี่น้องเอาปุ๋ยไอ้ 0060 ไปหว่านลงไปเนี่ย เอาธาตุโพแทสเซียมไปหว่านลงไปเนี่ย โอ้ย ข้าวมันจะเหลืองขึ้นแบบ เหลืองแบบทันตานะพี่น้อง 3-4 มื้อนี่ข้าวมันสิใบเหลืองเลยเด้ เห็นบ่ นี่จึงเป็นเหตุผลนะพี่น้อง ตรงกันข้าม อย่างสมมุติว่าถ้าเราไปใส่ยูเรียเพียวๆ แบบเนี้ย ข้าวมันก็จะใบเขียวขึ้นแบบเห็นๆ เลยนะ ภายใน 3-4 วันเนี่ย ข้าวมันสิใบเขียวขึ้นมาเลย เห็นๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ปุ๋ยเนี่ยคือเฮาต้องทำความเข้าใจพี่น้อง ทำความเข้าใจ สูตรผมเคยพูดเพื่อเป็นแนวทางไปได้แหละว่า การที่จะใส่ปุ๋ยสูตรไหน โดยเฉพาะข้าวเนี่ย สิใส่หน้าสูง หรือจะใส่หน้าต่ำ หรือจะใส่หลังสูง หรือว่าใส่หลังต่ำเนี่ย มันต้องดูที่สภาพข้าว ต้องเบิ่งที่สภาพข้าว ข้าวผมเคยให้แนวทางไปแล้วแหละ ถ้าข้าวต้นไหนที่มันเหลือง มันแคระ มันแกร็นเนี่ย ตัวหน้าโดยเฉพาะตัว N น่ะ เราต้องเน้นสูงๆ หน่อย แม่นบ่ แต่ถ้าข้าวอันไหนที่มันสวยอยู่แล้วนะ มันสวยมันงามอยู่แล้วนะ ตัวหน้าตัว N เราลดลงหน่อย เราไปเพิ่มตัวท้ายพี่น้อง เพื่อที่จะไปเพิ่มในเรื่องของผนังเซลล์ หรือว่าไปเพิ่มในเรื่องของแป้ง ไม่ให้ต้นข้าวมันอ่อนแอ เพราะว่าต้นข้าวที่มันสวยอยู่แล้วน่ะ ยิ่งถ้าเราไปเพิ่มไอ้ไนโตรเจนลงไปเยอะๆ เนี่ย ข้าวมันยิ่งจะอวบ ยิ่งจะบวมน้ำพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันเสี่ยงที่สิล้ม เพราะฉะนั้นน่ะสูตรปุ๋ยเนี่ยเราต้องปรับตามหน้างาน ปรับตามสภาพข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง เราต้อง มันไม่มีถูก มันไม่มีผิดหรอกพี่น้อง คือเราต้องดูสถานการณ์หน้างานความเป็นจริง แต่สูตรที่มันใกล้เคียงนะ สูตรที่มันใกล้เคียงที่หลายๆ อาจารย์วิจัยออกมาแล้วก็สูตรที่แบบใส่ได้ทั้งข้าวงาม ข้าวไม่งามอะไรพวกนี้ก็สูตร 20 8 20 มันสิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง คือสูตรเนี้ยคือมันเพียงพอกับความต้องการของข้าว เหมือนกันกับคนเราเนี่ย ถามว่ากินข้าวจานหนึ่งต่อคาบเนี่ย มันเพียงพอไหม ถ้าคนอ้วนก็อาจจะไม่เพียงพอแม่นบ่ หรือว่าคนผอม คนผอมก็อาจจะกินไม่หมด แต่ทีเนี้ยถ้าพูดถึงว่าสภาพคนทั่วไป ข้าวจานหนึ่งมันก็อิ่มพอดี เห็นบ่ เพราะฉะนั้นมันจึงมีค่าเฉลี่ยของมันพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะก็สูตรปุ๋ยก็คือกัน มันมีค่าเฉลี่ยของมัน ส่วนทีนี้เราจะไปเลือกใช้หน้าสูงหลังต่ำ หรือว่าหน้าต่ำหลังสูง กลางอะไร อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสูตรเสมออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันดูที่หน้างาน เบิ่งที่หน้างานเฮา เพราะฉะนั้นนี่ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ข้าวมันได้กินอยู่แล้วพี่น้อง ข้าวมันได้กินอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลว่าต้องใส่ซ้ำ ต้องลงทุนเพิ่ม ต้องหว่านปุ๋ย หาปุ๋ยมาเพิ่ม มันบ่แม่นพี่น้อง มันไม่ใช่ โดยเฉพาะข้าวที่ใส่ปุ๋ยสูตรหน้ากับหลังเสมอกันเนี่ย อย่างเช่นสูตรไอ้ 20 8 20 เนี่ย หรือไม่ก็ 15 5 25 อะไรพวกเนี้ย สูตรปุ๋ยพวกเนี้ยส่วนมากข้าวมันจะไม่ค่อยเขียวพี่น้อง แต่ถามว่ามันได้กินไหม มันได้รับธาตุไหม มันได้รับธาตุอยู่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลพี่น้อง ใส่แล้วก็ใส่ไป ไม่ต้องเอาไปใส่อีกหรอกพี่น้อง ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็คือต้นทุนพี่น้อง มันคือต้นทุน เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง สำหรับใครที่กังวลแล้วก็ถามผมมาว่า ใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วใส่ปุ๋ยสูตรนั้นแล้วทำไมข้าวมันไม่เขียวทำไมข้าวมันไม่งามขึ้น มันคือถ้าเราเข้าใจในเรื่องหลักการทำงานของ ปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ยโดยเฉพาะ NPK พวกเนี้ยเรารู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรมันบำรุงอะไรบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหมากอะไรพวกเนี้ยเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วก็เราจะ ปรับใช้ ตามสภาพความจริงพี่น้อง ก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง สำหรับช่วงนี้เนาะใครที่กำลังใส่ปุ๋ยทับฮวงก็เตรียมโตพี่น้องเตรียมโต ถามว่าได้เวลาหรือยังก็เริ่มได้เวลาแล้วแหละพี่น้องถ้าจะให้ดีก็รอประมาณสักวันที่10พี่น้องวันที่10กันยาของทุกปีนี่จะเหมาะมาก10ถึง20กันยาจะเหมาะมากพี่น้อง สำหรับมะลิ105กับข้าวเหนียวกข6โอเคเนาะเล่าสู่กันฟังประมาณนี้พี่น้องไม่ต้องเชื่อผมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสวัสดีครับ